ถุงหอมสมุนไพรดับกลิ่นห้องน้ำ
คำถามที่ต้องการสืบเสาะ เมื่อนำสมุนไพรมาทำถุงหอมสมุนไพรชนิดใดมีกลิ่นหอม และสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุด จุดประสงค์เพื่อสังเกตและเปรียบเทียบความแตกต่างของกลิ่นสมุนไพร ที่มาและความสำคัญของกิจกรรมสืบเสาะอิสระ เนื่องจากห้องน้ำในโรงเรียนของเรามีกลิ่นไม่พึงประสงค์และมีกลิ่นเหม็นจากบ่อขยะหลังห้องน้ำ พวกเราจึงอยากรู้ว่าสมุนไพรอะไรสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้
ทำไมห้องน้ำเรากลิ่นเหม็นจัง
จะทำยังไงให้ห้องห้องน้ำมีกลิ่นหอมนะ ไปหาข้อมูลกัน
ไปกันเลย
จากการสืบค้นหาข้อมูลพบว่าสมุนไพรหลายชนิดมีกลิ่นหอม สามารถดับกลิ่นได้ พวกเราจึงเลือกใช้สมุนไพรที่มีในท้องถิ่นของพวกเราได้แก่ มะนาว มะกรูด ตะไคร้ และใบเตย จากนั้นครูให้พวกเราร่วมกันโหวตว่าอยากทำการทดลองใด สรุปได้ว่าพวกเราอยากทำถุงหอมสมุนไพรมากที่สุด ขั้นที่หนึ่ง การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ถุงหอมสมุนไพรชนิดใดมีกลิ่นหอมและสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุด ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ครูให้พวกเราดมกลิ่นสมุนไพรทั้งสี่ชนิดแล้วตั้งคำถามว่า สมุนไพรชนิดใดมีกลิ่นหอมและสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุด จากการดมกลิ่นก่อนการทดลอง พวกเราคิดว่ามะกรูดมีกลิ่นหอมและสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุด ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ พวกเราออกแบบการทดลองจากวัสดุที่มีอยู่ และเริ่มทดลองดังนี้ วัสดุอุปกรณ์ มะกรูด มะนาว ตะไคร้ ใบเตย กรรไกร ถุงไหมแก้ว มีด และเขียง ขั้นตอนการทำถุงหอมสมุนไพรดับกลิ่น หนึ่ง หั่นตะไคร้และใบเตย เป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนมะกรูดและมะนาว ปอกเอาเฉพาะผิว สอง นำสมุนไพรที่หั่นและปอกแล้ว ไปตากจนแห้ง สาม เมื่อสมุนไพรแห้งแล้ว ตักสมุนไพรแต่ละชนิดลงในถุงไหมแก้ว แล้วมัดปากถุง
ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย ครูให้พวกเราแต่ละกลุ่มช่วยกันดมถุงหอมสมุนไพรและหาข้อสรุปว่าถุงหอมสมุนไพรชนิดใดมีกลิ่นหอมมากที่สุด ผลสรุปว่าใบเตยมีกลิ่นหอมมากที่สุด ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล พวกเราทดลองดมกลิ่นถุงหอมสมุนไพรแล้วบันทึกผลโดยมีคะแนนความหอมเต็มสิบคะแนน ขั้นที่หก อภิปรายผล พวกเราร่วมกันอภิปรายผลการสืบเสาะ
จากการทดลองสมุนไพรชนิดใดมีกลิ่นหอม และสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุดคะ
ใบเตย
ใบเตยมีกลิ่นหอมและดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุดใช่ไหมคะ และทำไมนักเรียนจึงคิดว่าใบเตยดับกลิ่นได้ดีที่สุดคะ
อยู่กินอยู่นาน
กลิ่นอยู่นานใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากกลิ่นอยู่นานแล้วมีอะไรต่ออีกคะ
กลิ่นหอม
หอม มีกลิ่นหอมมีกลิ่นหอมอยู่นานกว่าสมุนไพรชนิดอื่นใช่ไหมคะ
ครับ
ข้อสรุปจากกิจกรรมสืบเสาะ ผลการทดลองที่ได้ปรากฏว่า ถุงหอมสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมและสามารถดับกลิ่นห้องน้ำได้ดีที่สุดคือใบเตยรองลงมาคือมะกรูด ตะไคร้ และดับกลิ่นได้น้อยที่สุดคือมะนาว ผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ของกิจกรรมได้สังเกตและเปรียบเทียบความแตกต่างของกลิ่นสมุนไพร